สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้เป็น Deckprofile Dimension Police นะครับผม อี บี นั่นแหละนะตามมิตินะฮะ เพราะว่า ผมผมลืมครับ ผมลืมทำถึงนี้ <laughs> ก็เพิ่งเพิ่งนึกได้ว่าเออยังไม่ได้ทำนี่ ก็เลยมาทำนั่นแหละ อาจจะ อาจจะไม่อยากโดนแล้วนะฮะ ก็เป็นไดนิกซัสสี่ใบนะครับผมเป็นฐานใหม่นั่นแหละไดนิกซัสบอกว่าเมื่อ G ทำการ stride counter blast หนึ่งเก็บเกรดสามจาก drop เข้ากองครับ เปิด top สี่ call หุ่นยนต์ต่างมิติหนึ่งใบลงมา แล้วก็ van ได้รับ power นะครับ เท่ากับการที่ call ลงมา ซึ่งก็โอเคเหมือนกันนะเก็บสามแล้วก็เรียกเพื่อนฟรี นะครับ ซึ่งก็ดี แล้วก็เทคล่างก็ค่อนข้างสำคัญ บอกว่าเกรดสามทุกใบเสียบได้ชิวหมื่นนะฮะ จริงไหมเออ มันจะเป็นแก้ปัญหาของไดแมนนะครับผมที่มีเกรดสามขึ้นมือเยอะๆแต่กัดไม่ได้ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นดีเจียนนั่นแหละ ใส่มาให้มันเป็นเกรดสามเยอะๆเฉยๆนะครับ หรือใครจะใส่เกรดสามสิบสองก็ไม่ว่ากันนะฮะ โอเค แป๊บนึงนะ ต่อมาเป็นเกรดสองนะครับ จะมีใบนี้สี่ใบ ใบนี้บอกว่า ลงมา soul charge ถ้าเป็น soul charge ต่างมิติบวกสองมันตีสิบเอ็ดแล้วก็ถ้าได้เจอสามจะบวกหมื่นเป็นตียี่สิบเอ็ดซึ่งค่อนข้างแรงใส่สี่นะฮะ แล้วก็จะมีไอ้นี่สามใบ บอกว่าเกรดสองตัวมันจะบวกเอ้ยเกรดสามกับตัวมันจะบวกห้าพันที่เป็นต่างมิติ แล้วก็บอกว่า ride เข้าสู่ช่อง vanguard หรือ rear guard เนี่ยต้องโชว์ต่างมิติไม่ก็มีต่างมิติอยู่บน van มันถึงจะยืนหมื่น ไม่งั้นมันจะลบห้าพันจนจบ turn ซึ่งก็ไม่เป็นไรเพราะว่า deck มันต่างมิติทั้ง deck อยู่แล้วเกือบทั้ง deck นะครับผม แล้วก็ยืนหมื่นก็โอเคอยู่ แล้วก็มีไดเจ็ต อีกสามใบนะฮะ ก็วนนั่นแหละเอาเกียร์สามจะแบบวน van บวกสี่แล้วก็ตีฮิตบัตหนึ่งจั่วจริงๆก็คือวนอย่างเดียวทำให้เกียร์สองเกียร์สามในกองไม่หมดพอ deck มันเล่นกับเกียร์สามนะครับ ต่อมาเป็นเกรดหนึ่งนะครับผมจะมี พี จี ต่างมิติสี่ใบ นะครับผมใบนี้บอกว่าเทคล่างบอกว่าไม่ต้องเทคล่างบอกว่าบวกสี่พันตาม soul ที่เป็นต่างมิติได้ก็ ถ้าสมมติเราไม่อยากทิ้งจากเทคบนเรากัดแค่เทคล่างเอาชิวหนาก็ได้นะครับผม แล้วก็มีคอมมานเดอร์เราเร็วสองใบนะครับเป็นตัวเล่นหลักจริงๆใส่สามก็ได้นะเอาสักตัวหนึ่งนะมีทิ้งไซส์สามแล้วก็นิกสามนะครับผมใครอยากใส่เราเร็วเพิ่มโลนี้ได้นะครับผม ต่อมาเป็นเกียร์ศูนย์นะครับ มีตัวเริ่มใบนี้ใบหนึ่งบางควรควรจะใส่ใบนี้เพราะมันเก่งมากนะฮะ มันทำให้ stride เราได้ stride แรกก่อนทุกคนเลยนะฮะเก่งจริงๆแล้วก็มีคีนั่นแหละนะครับคีผมใส่ไว้แปดนะฮะ แล้วก็มีดอเราก็ฮิวนะฮะจริงๆฮิวให้ใส่เป็นฮิวใหม่ผมไม่มีนั่นแหละนะครับ แล้วก็ G Unit นะฮะ G Unit จะมีไดเอิร์ธนะครับผมติดไว้สองใบ แทบจะใช้เป็น stride แรกเลยนะครับผม ใช่ ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็น stride แรก แล้วก็จะมี แบบมาหาก่อนไม่ได้เรียงไว้ ใบใหม่สี่ใบบอกว่าแอคหงายตัวเองนะครับผมได้เทคก็คือเมื่อ เมื่อมีการ์ดเข้าสู่ช่องการ์ด soul blast หนึ่งเปิดสามใบ ถ้าเจอต่างมิติที่เป็นเกรดสามยก พอยกปุ๊บมันก็จะได้เตะเตะการ์ดแต่ว่าเตะ skill พี จี ไม่ได้นะ เตะได้แค่การ์ดเฉยๆ แล้วก็เรามีโอกาสให้แข่งเอามาการ์ดใหม่ได้นะครับผม แล้วการ์ดใหม่ถ้าเราถอดอีก แล้วเปิดเจอสามอีก แล้วก็โดนเขาก็โดนเตะอีกเตะอีกเตะอีกไปเรื่อยๆ ก็ค่อนข้างน่ารำคาญอย่างเงี้ย น่ารำคาญเหมือนกันเอาไว้กด dam นะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างโอเค มันมันมันเก่งจริงแหละไปเจอมาแล้วมันเก่งมากนะฮะ แล้วก็เป็นอันนี้สองใบนะครับเผื่อได้ใช้เอาไปกด เอาไปกดเขานะครับเพราะว่ามันบวกคีเยอะดีนะฮะแล้วก็มีแกนหลอกใบหนึ่งนะครับแกนหลอกมาหงาย ซี บี นะครับผมจริงๆไม่ต้องมี ซี บี จริงๆใช้เป็น เซต อาร์ แดงเอ้ยไม่ใช่ เซต อาร์ ให้ใช้เป็น แซด อาร์ เทานะฮะ นะครับแล้วก็จะมี จี บี เอ็กซ์ ใบหนึ่งนะฮะ G กา นะครับผมมีบาโลมาสองใบ นะฮะอันนี้ใบหนึ่งนี่ใบหนึ่งนี่ใบหนึ่งแค่นั้นแหละนะครับอันนี้เป็นเซตอาร์เทาแค่นั้นแหละนะครับส่วนแกนหลอกก็ไปหาหาหงายเอานะฮะครับผม การเล่นจริงๆเนี่ยนะครับเราสามารถเล่นได้ทั้ง stride แรก stride สองเลยนะฮะเอ้ยไม่ใช่ stride แรก stride สองเราจะเล่นได้อ่าแบบสมมติว่าเราเริ่มก่อนเราก็ stride แรกได้ <laughs> เรา stride ก่อนเขาก็ได้หรือว่าถ้าเขาเล่นก่อน เราก็ stride แรกเราก็ stride ก่อนเขาก็ได้คือ deck เนี้ยยังไงเราก็ได้ stride ก่อนเขานอกจากตัวเริ่มเราโดนยิงทิ้งนะครับผม ก็ค่อนข้างเก่งนั่นแหละเริ่มมาเราจะมีเราอ่าแป๊บนึงนะ ถ้าเราได้ ถ้าสมมติเราสามารถแห่ได้เราก็แห่เลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องสูบจากสิ่งตัวเริ่มอยู่แล้วเราจะ ride เป็นใครก็ได้นะครับผมถ้าเรามีเราเร็วเนี่ยยืนนี่แหละแต่ว่าจริงๆไม่ค่อยถึงหรอกนะฮะสมมติสมมติว่าเราเร็วได้ตั้งแต่เกณฑ์หนึ่งเลยนะฮะ ก็หาเพื่อนลงลงไปนะครับ ลงให้มันครบนะฮะเอาสักให้เต็มบอร์ดนะได้ถ้าจะเล่นเราเร็วให้บูตีเขาจะได้ไม่กาดนะครับถ้าตีเงี้ย เนี่ยมีอย่างเงี้ยตีเขากาดแน่นอนนะฮะให้บูทดีกว่านะครับมันจะได้ไม่กาดเราจะได้มือสองใบ นะครับผมแต่ถึงเขากาดเขาจะโดนสองเลนเนี่ย ลุมลุมลุมกระทืบนะ เออก็ถ้าเราเล่นรอเร็วตั้งแต่เกรดหนึ่งก็โอเคแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะเล่นรอเร็วตอนเกรดสองนะครับแต่ถ้าเราเร็วไม่ขึ้นก็ไม่ต้องเล่นได้หลายแห่แห่ปกติเฉย สมมติว่าเขาปล่อยแล้วก็บิดสี่ใบเทครอเร็วแวนลุก แล้วก็ตีเอาได้เฉยๆเขาอาจจะกาดหรือไม่กาดก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเขากาดแวนเนี่ยเราเร็วตีไม่ฮิตมันก็จะเอาสองข้างนี้ลุกกระทืบเขาอย่างเงี้ยนะครับผมเขาก็ส่วนใหญ่คนก็จะปล่อยกันเพราะว่าไม่อยากโดนสองข้างนี้ลุมนะฮะ อ่ามันก็จะอย่างนี้เราก็ได้มือคืนมาสองใบซึ่งค่อนข้างโอเคเขาจะตัดข้างเราหรือตีแวนก็ได้นะครับ turn สองแล้วก็ ride เป็นเกรดสองนะเราจะ ride ยื่นหมื่นก็ได้นะครับ แล้วเราก็โชว์เกรดสามไปนะมันก็จะยืนหมื่นก็ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็สมมติข้างนี้ยังไม่โดนเล่นเหมือนเดิมนะครับตีไป เขาก็น่าจะปล่อยแล้วเราก็บิดแล้วก็เราก็ได้มือเยอะนะครับผม แล้วพอเขา ride เกรดสามหรือเราไม่ ride ยังไงก็ได้สมมติเขาไม่ ride นะฮะเขาเป็นเกรดสอง นะฮะเราโดนตีโดนอะไรมาก็แล้วแต่นะครับเรา ride เป็นไดเน็กซัสแล้วเราก็รวมร่างนะครับ skill รวมร่างไปเลยดูดสี่ใบรวมตัวเองนะครับผม ปุ๊บมันก็ stride ฟรี โดยที่ไม่จำเป็นต้องคู่แข่งต้องเป็นเกรดสามด้วยนะมันบอกทำการ stride เลยไม่ใช่ค่าคอนการ stride นะสู่ปุ๊บ stride ก็คือ stride ก่อนเขาได้ทั้งที่เขาเป็นเกียร์สองนะครับแต่ปกติว่าถ้าเราดูดอย่างเงี้ยมือก็น่าจะเหลือสองสามใบแล้วเราก็อาจจะเล่นเป็นอันนี้แอนใบไดเอิร์ธนะครับผมแล้วก็ใช้ skill ไดเอิร์ธหงายพอหงายเขาจะบัสสองหงายเราก็จะเรียกเกียร์สองเกียร์สามมาได้ผมจะแนะนำไปเรียกใบนี้เพราะมันตีแรง ได้สามมันจะเป็นตียี่สิบเอ็ดซึ่งค่อนข้างโอเค นะฮะแล้วก็อาจจะเรียกอันนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้แล้วก็อาจจะมีมือเหลือลง แล้วไดเอิร์ธวิ่ง ให้เขาเลือกว่าจะโดน van ตีสองรอบหรือว่าจะโดนข้างนี้ลุมกระทืบ <laughs> เออมาเล่นอย่างนี้จริงๆอ่ะแบบเอ้าก็ได้ปล่อย van ก็โดนโดน van ซัดอีกเราก็จะได้มือมาหกใบเท่านั้นก็ค่อนข้างโอเคค่อนข้างเยอะ นะครับ อ่าเราถ้าหา van เราตีฮิตนะเราได้สามที van เราก็ตีรอบหนึ่งแต่ว่าถ้าสมมติเขา guard van เนี่ย เราเราได้ได้สามเนี่ยเราก็จะอาจจะเข้าข้ามพวกนี้ลุมกระทืบเขานะครับผมแล้วแต่ว่าเขาจะเล่นยังไงสไตล์แรกไม่มีอะไรมากเลยผูกแห่ตีเฉยนะครับผม เราจะไม่มีรอเร็วรอเร็วโดนยิงอะไรเงี้ย ก็ได้นะฮะอันนี้ข้างนี้อาจจะสิบ skill van มันมันเสพได้นะครับเกรดสามสิบได้ชิวหมื่นนะฮะค่อนข้างโอเค ฟึบเราจะข้างนี้อาจจะตายเข้า turn หน้ามานะครับเราจะ stride ได้นะฮะ เราก็อุ้ย อ่าเราอาจจะ stride ได้นะครับเราก็อาจจะ stride เป็นเจ้านี้ก็ได้นะฮะมันชื่ออะไรแมกนัมไดเบิร์ดนะฮะ แล้วก็หงายตัวเอง พอหงายเนี่ยมันก็จะกด skill แล้วเราก็โปรยมือลงมาสู้นะครับ นี่มันก็ได้ soul charge นะ soul charge เข้าไป แล้วก็กด skill ให้เรียบร้อยแมกนัมไดเบิร์ดวิ่งใส่เลยนะฮะถึงเขาการ์ดมาเราสามารถถอด soul เพื่อเตะได้นอกจากการ์ด พี จี พี จี ก็เตะได้แหละแต่เทคไม่หายนะครับผมเตะ แล้วมันจะได้เกรดสามขึ้นมือฟรีก็เอาเกรดสามดีกว่านะครับผมสมมติเขาการ์ด พี จี มาแล้วก็เปิดสามใบเราจะเปิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่าเราเจอเกรดสามแล้วเอาขึ้นมือที่เหลือเข้ากองสับ แล้วการ์ดที่เขาการ์ดมาเนี่ยถึงจะเป็น G การ์ดก็เตะได้นะครับเตะเข้า G ไปเลยนะฮะมันก็จะกลายเป็นชิวศูนย์เหมือนเดิมเขาก็ต้องเอามือลงมาโปรยการ์ดเลยๆเขาอาจจะการ์ดหมื่นแล้วก็กด skill อีกปึ๊บเราอาจจะเจออาจจะเจออย่างเงี้ยเปิดสามใบ อย่างเงี้ย เขาเราก็หยิบเขาก็จะโดนเตะคือเตะเรื่อยๆนะครับผมถ้าเขาไม่มี พี จี เราก็จะค่อนข้างสนุกสนานเลยนะฮะตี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 เข้าไปสมมติว่าเอ้ยไม่ไหวแล้วโดนเตะเรื่อยๆก็เขาอาจจะปล่อยพอปล่อยนะเราก็จะบิดแล้วเราก็จะวิ่งใส่อีกรอบหนึ่งเข้าแว่นเราอาจจะมีคีถ้าเราได้ได้คีนะครับผมมันก็จะค่อนข้างปวดหัวเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเขาถ้าเขาการ์ดแวนได้ <laughs> เเขาก็จะโดนข้างเราลุม ซึ่ง skill อ่ะมันคุมทั้ง turn นะครับ มันไม่มันไม่ได้บอกว่าเป็น rear หรือ van นะ ดังนั้นเนี่ย rear ตีเขาการ์ดมาเราก็ถอด soul เตะได้นะครับผม แต่ถ้าเราเปิดไม่เจอก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าไม่มีอะไรนะอันนี้เราจะตีสมมติเราถอด แล้วเราเปิดเจอเขาจะต้อง guard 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 ขอมือ guard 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 เรื่อยๆ ซึ่งค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ soul มันเยอะอยู่แล้วครับเพราะมันมีตัวเริ่มนะ ตัวเริ่มมันดูดเขาได้ แล้วก็จะมีแบบบอยพวกเนี้ยที่มันชาร์จ soul charge ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็จะกิจสามมา แล้วก็เราเอาอากาศ ค่อนข้างสู้กับ Dark ได้โอเคอยู่นะ เพราะว่า Dark มันห้ามห้ามหนึ่งห้ามศูนย์ใช่ปะเกียร์มันไม่ได้ห้ามเกียร์สามซึ่งเกียร์สามเนี่ยมัน guard shield หมื่นสำหรับ deck นี้ มันจะเป็นสอง hit สาม hit ก็ค่อนข้างได้นะค่อนข้างดีอยู่นะ โอเค ประมาณเนี้ยนะครับ stride ต่อมาเราอาจจะเล่นเป็นแมกนาไดเบิร์ดอีก หรือว่าจะเล่นเป็นแกนล็อกก็ได้แกนล็อกก็ค่อนข้างโอเคนะครับตีแรง ถ้าคิดว่าปั๊มเกินแปดหมื่นก็อะไรก็วิ่งใส่เลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่ได้เอาสี่ได้ก็ได้นะครับ ถ้าเราคิดว่าเขาสามารถปล่อยรอบนี้ได้ สมมติเราตีไปสักเจ็ดหมื่นก็ได้เจ็ดหมื่นไม่เข้านะเอ้ยไม่ใช่เจ็ดหมื่นไม่เข้าเจ็ดหมื่นแต่มันลุกไม่ได้ ถ้าแปดหมื่นเนี่ยก็ตีไปแล้วก็ได้ แล้วมันจะตีเสร็จมันจะลุกนะแต่มันจะไม่มีได้ว่าจะตีซ้ำนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าพลังมันถึงแปดหมื่นเราอาจจะไซส์ลงมาเอามือเฉยๆก็ได้ จะได้สี่ใบมันก็ได้มือคือมันจะได้มือใบหนึ่งใช่ไหม เออ แล้วก็ถ้าสมมติเขาปล่อยเราก็รอเร็วบิด แล้วก็ตีอีกสี่ไดมันจะเป็นแปดไดซึ่งตีประมาณเจ็ดหมื่นแปดหมื่นซึ่งค่อนข้างโอเคเลยนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม จนมาถึง ผมหาใบงานกันนะ แล้วก็อาจจะปาจิกาใบหนึ่งแล้วจนมาถึง จี บี แปด ก็ไม่มีอะไรมาก จี บี แปด ก็เล่นปกติ เราจะกด skill ฐานเรียก หุ่นยนต์ลงมา ถ้าเล่น จี บี แปด ก็ควรมีบอร์ดให้ครบห้าใบมันจะแรงนะฮะ อันนี้ก็วิ่งวิ่งใส่เลยไม่มีอะไรนะครับ บอกว่ามันตีนะครับผมมันจะบวกหมื่นบวกคีตาม rear หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหมื่นห้าคีนะครับ van สองหกบวกห้าหมื่นเป็นเท่าไหร่เจ็ดหมื่นหกใช่ไหมแล้ว rear ทุกใบจะบวกตามคีของมัน มันมีคีอยู่แล้วหนึ่งบวกไปห้าคีเป็นหกคี อันนี้มันจะเป็นเจ็ดหมื่นหก หกคีแล้ว rear ทุกใบจะบวกหกหมื่น อันนี้บวกหกพันใช่ไหมเจ็ดหมื่นหกเป็น แปดหมื่นสองแล้วก็บวกอีกหกหมื่นเป็นหนึ่งแสนสี่หมื่นหกคีตีหกคีฮิตตายนะครับผมง่ายๆ ฮิตตายแน่นอน ไม่ไม่มีทางรอดนะฮะแล้วก็ rear ทุกวันมันจะบวกหกหมื่นใช่ป่ะครั้งนี้มันจะเท่าไหร่สิบห้า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันข้างนี้ก็จะเป็นแสนเหมือนกันนะซึ่งค่อนข้างโอเค ค่อนข้าง over เลยกับ จี บี แปด ใครมีสองใบก็ใส่สองใบก็ได้นะครับ เพราะว่ามันมันไม่เสียอะไรเลย มันตีเป็นแสนทุกเลนเลยนะครับ ตี van หกคีด้วย เก่งไหมเออ วิธีเล่นไม่มีอะไรมากเลย เล่นประมาณนี้แหละนะฮะ เออ ครับ แล้วเราจะมี G guard เนี่ยช่วยเร่งเร่ง จี บี ก็ได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับผมกับ ต่างมิติไม่มีอะไรมากครับผมครับ